ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในตอนแรกชิงสุยคิดว่าคนของราชวงศ์หวูม่าเป็นคนชั่วร้ายมากเนื่องจากพวกเขามีความเชี่ยวชาญในวิชาเช่นนั้น จากนั้นเขาก็พบว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวลือบอกต่อกันมา สิ่งที่เขาได้ยินอาจจะไม่เป็นความจริงแต่สิ่งที่เขาได้เห็นด้วยตัวเองย่อมเป็นของจริง ตอนนี้ชิงสุยเชื่อว่าผู้คนของราชวงศ์หวูม่าค่อนข้างที่จะดี พวกเขาดูเหมือนคนที่มาจากโลกเดิมของเขาที่เข้ากับได้ยากกับคนอื่นๆ แต่เมื่ออยู่กับพวกเขาไปสักระยะหนึ่งก็รู้คูว่าพวกเขานั้นไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นๆเลย ผู้คนย่อมอยากได้มิตรภาพที่แท้จริง ตราบใดที่เราเอาใจใส่คนอื่นๆมากพอก็จะสามารถสร้างมิตรภาพกับคนอื่นๆได้ ชิงสุยยืนขึ้นเตรียมที่จะจากไปหลังจากทานอาหารเสร็จสิ้น ผู้คนของราชวงศ์หวูม่ารู้ว่าเขายังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำดังนั้นจึงไม่ได้ขอให้เขาอยู่ต่อเมื่อเขาขอตัวไปก่อน มีบางคนไปส่งชิงสุยที่ประตูทางเข้า หลังจากโบกมือลาพวกเขาชิงสุยก็เดินไปทางทิศใต้ เขายังคงต้องการไปเยี่ยมเยียนราชวงศ์ฐานไท่เขารู้สึกเหมือนได้พักผ่อนหลังจากการประลองครั้งนั้น บางทีเขาอาจจะไปเยี่ยมชมทะเลทิศทักษิณาหรือกลับไปบ้านเลย แม้ว่าเขายังอยู่ห่างจากราชวงศ์ฐานไท่ชิงสุยก็ไม่ได้ใช้รถม้าสัตว์อสูร เขาไม่ได้วิ่งหรือบินไปเช่นกัน เขาเพียงเดินไปเรื่อยๆด้วยความเร็วปกติ มีผู้คนจำนวนมากที่เดินอยู่ในถนนราชันจักรพรรดิแม้ว่านี่จะเป็นยามบ่ายแล้ว ชิงสุยเคยคิดว่าจำนวนประชากรในโลกเดิมของเขานั้นมากยิ่งแต่มันก็ยังเทียบไม่ได้กับประชากรจำนวนมหาศาลในโลกเก้ามหาทวีป อย่างไรก็ตามความหนาแน่นของประชากรยังค่อนข้างคล้ายคลึงกันเพราะในโลกเก้ามหาทวีปนั้นมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ยิ่ง เวลาเดินไปอย่างรวดเร็วเมื่อคิดอะไรเพลินๆก่อนที่ชิงสุยจะตระหนักถึงมันได้ คฤหาสน์ที่สะดุดตาของราชวงศ์ฐานท่ายปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ฐานท่ายเอ๋อหยุนได้ออกมาเมื่อชิงสุยมาถึงประตูทางเข้า ชิงสุยเจ้ามาถึงแล้ว ฐานท่ายเอ๋อหยุนเดินออกมาและยิ้มให้เขา ท่านพี่เอ๋อหยุน ท่านออกมาทำไมงั้นหรือ ชิงสุยส่งยิ้มกลับไปให้เขา ข้าเบื่อบ้านเลยว่าจะออกไปสูดอากาศข้างนอกเสียหน่อยจนพบกับเจ้า เข้าไปด้วยกันเถอะ ท่านผู้อาวุโสเอาแต่ถามว่าทำไมเจ้ายังไม่มา ฐานท่ายเอ๋อหยุนหัวเราะ ท่านผู้อาวุโสห่วงใยข้ายิ่ง ชิงสุยก่อนจะเดินเข้าไปในอาคาร นี่เป็นคฤหาสน์ที่หรูหราที่สุดที่ชิงสุยเคยเห็น ความจริงแล้วราชวงศ์ฐานท่ายก็เป็นตระกูลใหญ่ที่สุดที่เขาเคยเห็น ไม่มีใครรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของราชวงศ์ฐานท่ายนั้นมีมากเพียงใด ราชวงศ์ฐานท่ายก็สามารถที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งที่ผู้คนไม่อาจเข้าถึงได้เพียงเพราะฐานท่ายหยวน หญิงสาวผู้นั้นเป็นคนที่ชิงสุยได้ยินชื่อมากยิ่งในเมืองทะเลดารานพาลัย นางเป็นหญิงสาวที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเทพธิดา ไม่เพียงแต่ชายหนุ่มหญิงสาวทั้งหลายต่างสรรเสริญนางโดยไม่มีความอิจฉาใดๆความอิจฉาย่อมไม่มีเมื่อระดับความแตกต่างนั้นมากจนเกินไป หญิงสาวผู้นั้นเกินขอบเขตของคำว่าคนธรรมดาในความคิดของคนอื่นๆ ราชวงศ์ฐานท่ายเป็นตระกูลขุนนางชั้นสูง จำนวนประชากรของตระกูลของพวกเขานั้นสูงกว่าราชวงศ์หวู่มา จำนวนของผู้คนในตระกูลขุนนางนั้นมีมาตรฐานอยู่เสมอมันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญ มีเพียงผู้คนที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นในหมู่ผู้คนมากมายและนี่อาจเป็นสิ่งที่กำหนดสายเลือดหลักในอนาคตของตระกูล ตระกูลที่มีประชากรน้อยอาจพังพินาศได้ง่าย พระอาผู้ฝึกตนทุกๆคนย่อมมีอันตรายในชีวิตไม่ว่าตระกูลใหญ่แค่ไหนก็ต้องมีผู้ฝึกตนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ต่างๆดังนั้นจำนวนประชากรนั้นเป็นรากฐานสำคัญในคฤหาสน์แห่งนี้มีลานแยกออกไปหลายแห่ง ผู้คนหลากหลายช่วงอายุเดินไปรอบๆคฤหาสน์แห่งนี้ ทุกๆคนสวมชุดที่ดูหรูหราสามารถบอกได้ว่าคนเหล่านี้อยู่ในตระกูลชั้นสูงด้วยการแต่งกายและท่าทีของพวกเขา ตระกูลขุนนางใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหราเสมอราวกับเป็นเรื่องปกติของพวกเขา มันคือสิ่งที่แปรผลตามความแข็งแกร่งและพวกเขาจะเป็นเช่นนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน แม้ว่าชิงสุยเกิดในครอบครัวที่ยากจนเขาก็ไม่เคยอยากจะรวยหรือด่าทอที่พระเจ้านั้นไม่เท่าเทียม เขารู้ว่าโลกนี้ไม่เคยมีความเท่าเทียมอยู่แล้ว หากเท่าเทียมกันย่อมไม่มีใครที่ได้ใช้ชีวิตอย่างร่ำรวย หรูหราและย่อมไม่มีคนที่เกิดมาอยากจนแต่กำเนิดและโดนใช้คนอื่นๆในสังคมเหยียบย่ำ หากทารกเกิดใหม่เป็นเหยื่อของความไม่ยุติธรรมดังกล่าวแล้วสิ่งที่ต้องมาถกเถียงคือเรื่องของความเท่าเทียมงั้นหรือ มันไม่มีทางที่ทุกๆอย่างจะเท่าเทียมอยู่แล้ว ชิงสุยเจ้ามาได้ถูกเวลานักฐานไท่เอ๋ยหยุนหัวเราะเมื่อพวกเขาเดินเข้าไป มีอะไรงั้นหรือ ชิงสุยมองไปที่ฐานไท่เอ๋ยหยุนอย่างงุนงง เพราะว่าพี่สาวของข้ากำลังกลับมาในวันนี้ นางกลับมาที่นี่ทุกๆ3 ปีเจ้าไม่คิดว่ามันเป็นการบังเอิญครั้งใหญ่งั้นหรือ ฐานไท่เอ๋อหยุนดูเหมือนเล็กน้อยตื่นเต้นเมื่อเขาอธิบายแต่ดูเหมือนจะภาคภูมิใจมากกว่า พี่สาวของเจ้างั้นหรือชิงสุยถามขึ้นโอ้ข้าลืมบอกเจ้านางมีนามว่าฐานท่ายหยวนฐานท่ายเอ๋อหยุนยิ้มแม้ว่าชิงสุยอาจจะเดาเรื่องนี้ได้แต่เขาก็ยังตกใจยิ่ง เขาไม่เคยคาดหวังที่จะได้พบกับหญิงสาวที่ผู้คนเรียกขานว่าเป็นเทพธิดาสิ่งที่เขาคาดหวังมากที่สุดก็คือทำเรื่องทุกอย่างให้เสร็จเพื่อให้เขาสามารถกลับไปได้โดยเร็วที่สุด เขาปรารถนาที่จะใช้ชีวิตที่เงียบสงบเป็นระยะเวลาหนึ่งเขาได้มาเยี่ยมเยียนราชวงศ์หวูม่าและราชวงศ์ฐานท่ายในตอนนี้แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีโอกาสเช่นนี้เขาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญ ข้าต้องโชคดีมากแน่ๆชิงสุยไม่รู้ว่าหญิงสาวผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใดเมื่อนางกลับมาที่นี่เขาได้เห็นหญิงสาวที่โดดเด่นมามากมายทั้งอีเย่เจี้ยนเกอร์ติเฉินติชิงชางไห่หมิงเย่เหวินเหรินอูซวงไห่ ตงชิงจากนั้นก็มีหมิงเย่เกอร์โหลเห่าหยุนลิ่วลี่สือชิงจวงอี้เหอชิงหานยี่จะรู้ชิงกงซุนเจี้ยนหวูและหญิงสาวจากตระกูลเฟิงแม้ว่าทุกๆจะไม่ใช่หญิงสาวในภาพโฉมงามแต่พวกนางก็ไม่ได้ด้อยไปเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ภาพโฉมงามทั้ง12ใบจะสามารถรวบรวมหญิงสาวเหล่านี้ได้หมดบางทีภาพโฉมงามทั้ง12ใบอาจเป็นเพียงความงามที่มากที่สุดในแต่ละประเภทชิงสุยนึกถึงหญิงสาวที่นอนอยู่ในโลงศพแก้วในปราสาทใต้ทะเลสาบตีเฉินนั้นสง่างามอย่างยิ่งในขณะที่อีเย่เจี้ยนเกอร์มีกลิ่นไอที่แตกต่างออกไป แม้ว่าหญิงสาวที่นอนอยู่ในโลงศพแก้วจะปิดตาของนางแต่กลิ่นไอที่นางปลดปล่อยออกมานั้นคล้ายคลึงกับอีเย่เจี้ยนเกอร์ยิ่งนักชิงสุยรู้ส่งได้ถึงกลิ่นไอที่นางส่งมา มันเป็นความรู้สึกที่แปลกๆแต่ดูเหมือนเขาจะรู้สึกกดดันอย่างมากเมื่อตอนที่เขาอยู่ตรงหน้านางข้าคิดว่านางควรจะกลับมาแล้วนางมักจะตรงต่อเวลาดังนั้นนางน่าจะมาถึงในช่วงกลางบ่าย ข้าเดาว่านางจะปรากฏแต่ตัวในอีก1 ชั่วโมงฐานท่ายเอ๋อหยุนยิ้มขณะที่เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเมื่อพวกเขาสนทนากันไปเรื่อยๆพวกเขามาถึงสวนขนาดใหญ่ทางด้านปีกซ้าย ผู้อาวุโสของราชวงศ์ฐานท่ายอยู่ที่นี่และดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นชิงสุยฐานท่ายเอ๋อหยุนยิ้มให้ผู้อาวุโสและทักทายเขาว่าท่านบรรพบุรุษ ชิงสุยรู้แล้วว่าชายชราผู้นี้นั้นไม่ใช่ผู้นำของราชวงศ์ฐานท่ายหรือผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลนี้แต่สายเลือดของฐานท่ายหยวนนั้นเป็นสายเลือดที่ทรงพลังที่สุดในตระกูลนี้ นางจะขึ้นเป็นเสาหลักคะแงราชวงศ์ฐานท่ายเมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นเพราะนางเป็นทายาทสายตรงของชายชราสายเลือดอื่นๆคะแงราชวงศ์ฐานท่ายนั้นแยกออกมาในรุ่นของชายชราชายชรามีพี่น้อง7คนและเขาเป็นรุ่นที่3ของราชวงศ์ฐานท่ายฐานท่ายหยวนนั้นเป็นรุ่นที่8ชิงสุยไม่ได้รู้สึกอะไรเมื่อได้ยินเช่นนี้เพราะคนในโลกนี้นั้นมีชีวิตที่ยืนยาวนัก ไม่มีอะไรต้องแปลกใจสำหรับคนทั้ง8รุ่นที่แตกต่างกันที่จะอยู่ภายใต้บ้านเดียวกันในโลกก่อนหน้าของเขามีกรณีของสายเลือดทั้ง5รุ่นที่อยู่ด้วยกันอย่างไรก็ตามตระกูลใหญ่มักจะมีข้อกำหนดที่เข้มงวดอย่างยิ่ง ผู้ที่โดดเด่นยิ่งจะไม่อาจได้แต่งงานเร็วหรือช้าเกินไปได้ดังนั้นคนทั้ง8รุ่นที่แตกต่างกันที่จะอยู่ภายใต้บ้านเดียวกันนั้นปกติยิ่งบางคนเริ่มพูดคุยกันเมื่อพวกเขาตระหนักได้ถึงการมาของชิงสุยพวกเขามีทั้ง ชายชราชายวัยกลางคนและชายหนุ่มมีจำนวนค่อนข้างมากอย่างไรก็ตามชิงสุยรู้ว่ามันเป็นเพียงการทักทายและเคารพตามมารยาทที่มีต่อเขา ในเวลาเดียวกันเขาก็ตระหนักได้ว่าคนพวกนี้มีวัตถุประสงค์เช่นเดียวกับราชวงศ์หวู่มาเพื่อสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์ฐานท่ายเป็นสิ่งที่ชิงสุยปรารถนา เขารู้ว่าราชวงศ์ฐานท่ายและราชวงศ์หวู่มาสนใจเขาเพราะความสามารถของเขาและมันก็เป็นเรื่องที่ปกติอย่างยิ่งมิฉะนั้นพวกเขาจะเชิญเขามาเพื่ออะไร การมองการไกลแบบนี้มีความสำคัญในตระกูลใหญ่ มันเป็นเหมือนทักษะหากพวกเขาสานสัมพันธ์ในตอนนี้ย่อมได้ประโยชน์อย่างยิ่งในอนาคต มีคนบอกว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับมนุษย์ที่จะหักหลังกัน ในความเป็นจริงมนุษย์รู้ดีเรื่องการตอบแทนและการทดแทนบุญคุณ ผู้ที่ชอบหักหลังย่อมเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆหรือมีเหตุผลที่ต้องทำเช่นนั้น นี่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆในยามบ่าย ทุกๆคนนั่งอยู่ในศาลาและพูดคุยถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในมหาทวีปธรรมไตร ชิงสุยได้รับความเข้าใจที่ดีขึ้นในราชวงศ์ฐานท่ายหลักจากพูดคุยกันเล็กน้อย แม้ว่าราชวงศ์ฐานท่ายยังคงมีบรรพบุรุษที่ช่วยเหลือพวกเขาแต่เขาก็ไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในตระกูล เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเว้นแต่ตระกูลกำลังจะพบกับภัยพิบัติหรือการล่มสลาย ตระกูลในตอนนี้มีผู้นำเป็นชายชรารุ่นที่3แต่เขาก็จะเกษียณอายุเร็วๆนี้เช่นกัน ชิงสุยรับรู้จากการสนทนาว่าเชื้อสายของชายชราได้เป็นสาขาหลักของตระกูลในตอนนี้ นั่นจะเป็นสาขาหลักในคณะที่คนอื่นๆในตระกูลนี้ที่ยังเป็นสมาชิกคนสำคัญในอนาคตก็จะกลายเป็นสาขาย่อยหรือจะต้องแยกออกไปตั้งตระกูลใหม่เช่นเดียวกับคนอื่นๆของราชวงศ์ฐานท่ายที่ต้องแยกตัวออกไป แต่สมาชิกทุกๆคนที่แยกตัวออกไปยังไงก็คือราชวงศ์ฐานท่ายสายเลือดบริสุทธิ์ของราชวงศ์ฐานท่ายไหลเวียนอยู่ในร่างกายของพวกเขา พวกเขาเพียงต้องสำเร็จเพื่อความอยู่รอดในอนาคต นี่คือการแข่งขันดังนั้นการล่มสลายจะเกิดขึ้นเสมอ นอกเหนือจากนั้นตราบใดที่ผู้ที่โดดเด่นยิ่งเช่นฐานท่ายหยวนปรากฏขึ้นในตระกูลสาขา พวกเขาจะสามารถกลับไปที่ตระกูลหลักได้ทันทีหรือแม้กระทั่งเข้ายึดครองตระกูลหลักพลังเป็นตัวกำหนดทุกๆสิ่งระบบเช่นนี้เป็นการจูงใจให้ตระกูลพัฒนาขึ้นและจะได้อยู่รอดหลายชั่วอายุคน ตระกูลสาขานั้นพยายามทำทุกอย่างเพื่อหวังจะเข้ามายังตระกูลหลักอีกครั้งแนวคิดที่ได้รับการสืบทอดมาตลอดหลายชั่วอายุคนคือตระกูลที่มีความสำคัญสูงสุดและการได้กลับไปยังตระกูลหลักเป็นเหมือนเกียรติยศ นี่ทำให้อัจฉริยะของตระกูลจะไม่หลีกหนีหรือแยกตัวออกจากตระกูลไปตอนนี้ชิงสุยก็ตระหนักได้ว่ามีกฎระเบียบมากมายในตระกูลขุนนางเช่นนี้ มันช่วยไม่ได้เพราะตระกูลจำเป็นต้องเติบโตขึ้นตลอดเวลาและดูเหมือนทุกๆคนมีหน้าที่ของตนเองที่ต้องทำ เมื่อเทียบกับตระกูลเหล่านี้ชิงสุยรู้สึกว่าตระกูลของเขานั้นเทียบไม่ติด พวกเขายังต้องพัฒนาอีกมากกว่าตามตระกูลเหล่านี้ได้ทัน เวลาผ่านไปเรื่อยๆชิงสุยและคนอื่นๆของราชวงศ์ฐานท่ายได้ใช้เวลานี้พูดคุยกัน เขามีความสุขอย่างยิ่งเพราะได้รู้เรื่องที่เขาไม่เคยรู้มากมาย มันเป็นเรื่องยากยิ่งที่เขาจะได้รับความรู้มากมายเช่นนี้ มีใครบางคนเข้ามาและโค้งคำนับในขณะนี้ ท่านผู้อาวุโสนายหญิงมาถึงถนนเมคาหยกแล้วนางกำลังจะมาที่นี่ อีกสองก้านธูปเจ้าออกไปได้ ชายผู้นั้นโค้งคำนับอีกครั้งก่อนจะออกไป ชิงสุยหยวนเอ๋อของเรากำลังกลับมาข้าจะแนะนำเจ้าแก่นางภายหลัง ชายชราหัวเราะเบาๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ